ตอนนี้ทีมงาน ครอบครัวของเสียงคนไทยนะครับ กำลังจะ ลงเรือนะครับนะ รู้สึกว่าวันนี้ เรามาพักผ่อนนะครับ พักผ่อน ในบรรยากาศที่ เรา ร่วม นะครับลง เรือนะครับกับ ฝรั่งนะครับ ก็ เป็น ที่ กำลังจะลงเรือนะครับ เอ่อ ก็อยู่ชั้นดาดฟ้านะครับนะ เอ่อเราอยู่ชั้นดาดฟ้าเอ่อโต๊ะที่สามสิบสามนะครับพร้อมทีมงานครับนะวันนี้ก็มีคุณแดงเสนาแล้วก็มี น้องหนิง นะครับแล้วก็พร้อมครอบครัว ถือว่า เราได้มาสัมผัส
ฮะ เอาตั๋วมา ไม่ต้องดู
บรรยากาศ นะครับ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับมิติหนึ่ง
จะดูอะไรละติดดอกไม้แล้วยังจะดูตั๋วอีกเหรอไม่มี
คนรวยคนจนนะครับก็สามารถ
ไม่มีตั๋วแล้วติดดอกไม้แล้ว
ที่จะมา สัมผัสได้นะครับนะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับนะที่เราได้มา รับบรรยากาศแบบนี้ ก็ถือว่าเป็น ความสุขนะครับนะครอบครัวของ เสียงคนไทยนะครับหลังจากเรา หนักเหนื่อยมากับ กิจกรรมการเมืองนะครับนะ แต่บรรยากาศที่ อาจจะเป็นสิ่งใหม่นะครับนะ
นี่ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆแต่เราก็
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ได้พิสูจน์นะครับ นะได้พิสูจน์ให้ พวกสลิมได้รู้นะครับว่า คนเสื้อแดงก็มี มีศักยภาพนะครับนะ เราโดนดูถูกดูแคลนตลอดว่าไม่สามารถ โดยเฉพาะความรู้ไม่มี ยากจนนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำให้พวกสลิมเห็นแล้วนะครับว่า เราไม่ได้ยากจน
โต๊ะสามสิบสามโต๊ะสามสิบสาม โต๊ะริมหรือเปล่า
โต๊ะสามสาม
ริมนั้นหรือเปล่า ริมริม
โต๊ะสามสิบสาม
สามสิบสามต้องดู เจ้าหน้าที่เขาบอก
โต๊ะสามสิบสาม